บอกกับพี่น้องสื่อมวลชนทุกคนนะครับว่า ว่าคุณปูเนี่ยน่าสงสารครับ ถูกทำลายชื่อเสียงถามว่า คุณปูบอกก็ถูกเพื่อนโกง เพื่อนก็เป็นหนี้เป็นสินก็ลุงลังกับกูกับน้องปูแล้วเสีย
นะครับแล้วก็คุณปูกับคุณหานมาพูดเนี่ยคือเรื่องแรกเนี่ยสัญญากู้ยืมเงินเนี่ย สองมีนาคมหกเจ็ดเนี่ยนะนะครับเป็นการกู้เงินสองล้านบาท นะครับนะ สองล้านบาทตามนี้เลย นะ อ่า สองล้านบาทและมีการคิดดอกเบี้ยกันในอัตราร้อยละสิบห้าต่อปีไม่ใช่ร้อย นั้นพี่ประมาณแกอาจจะจำคดีผิดหรือเปล่า เพราะอันนี้แค่ร้อยละสิบห้าต่อปีเท่านั้นเนี่ยครับเขียนชัดเจน ร้อยร้อยละสิบห้าต่อปีนะ พี่ประมาณแกบอกแกคิดเป็นชั่วโมงเลยใช่ไหม อ่า
เหมือนตอนนั้นเขาเขาคำนวณจากเอ่อเงินดอกที่ที่ statement นะคะเขาจาก statement แล้วเขาเลยคำนวณเป็นรายปีให้ว่ามันจะกลายเป็นดอกเบี้ยเท่าไหร่มันก็เลยออกมาเป็นเป็นพัน
อ๋อ อ่า อ่านั่นเป็นความเข้าใจเขาคราวนี้เราดูเริ่มต้นเนี่ยสัญญาสองมีนาออกเจ็ดเนี่ยเราเราทำสัญญาอย่างเงี้ยเราเป็นทนายเราก็ต้องคุยเรื่องหลักฐานนะ นะเรื่องอื่นเราจะไม่พูดถึงก็คือร้อยละสิบห้าต่อปี เพราะฉะนั้นเราไม่มีการกระทำอะไรที่ผิดกฎหมายเลย ไม่มีการคิดดอกเบี้ยเกินอัตรานะครับแล้วก็เช็คนะครับ แต่ที่ทางคู่กรณีบอกว่าเป็นการเช็คค้ำประกันนะฮะสัญญาเขียนไม่ชัดครับ เช็คชำระหนี้เงินกู้นะภาษาไทยไม่ต้องตีความ นะ เวลามีคดีความก็ต้องเอาตัวนี้เราไปฟ้องร้องกันนะก็คือเช็คชำระหนี้ไม่ใช่ค้ำประกันนะ นะครับนะข้อความชัดเจนครับลายมือเนี่ยผู้กู้ก็ฝ่ายคุณปูแล้วก็ฝ่ายผู้ให้กู้ก็ น้องลูกหมีแล้วก็มีนายวัฒนาเป็นพยาน นะครับแล้วเมื่อสักครู่นี้บอกว่าส่งกระดาษเปล่าให้ ให้เขาเซ็นใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ
อ่าเรามีไปไหนแล้วมือถือ
มือลายอยู่ที่ต่อย
นะครับ
จ้ะ ไม่ได้เราเขียนไว้ให้เราเขียนเอกสารทั้งหมดเลยแล้วก็เราลูกหมีก็เซ็นคนที่หนึ่งอ่าพยานก็เซ็นคนที่สองแล้วเขาเป็นคนเซ็นคนที่สามค่ะมีหลักฐานค่ะ
เรา ครับ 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 ครับ
กระดาษใบนั้นคืออันนี้ใช่ไหมครับ
มีพยาน
อ่ะ
กระดาษ
ครับ
ยืนยันพยานก็อยู่ค่ะ
กระดาษ กระดาษที่ลูกหมีส่งให้เขาเซ็นคือใบนี้ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ค่ะ
อ่านี่ครับเนี่ยนะ ก็คือข้อความเดียวกัน
ข้อความข้อความเดียวกันแต่เรา
ข้อความเดียวกัน
เราเซ็นก่อนไม่ใช่เป็นกระดาษเปล่าอย่างที่เขาพูดค่ะ
และส่งไลน์ให้เขาดูนะครับไม่ใช่กระดาษเปล่า นะครับ นะฮะแล้วก็ ตะกี้บอกว่ามีการ อะไรนะคิดดอกเบี้ย
ค่ะ
นะเกินอัตราอะไรต่างๆอ่ะว่าทางเนี้ยเป็นฝ่ายเรียกดอกเบี้ยเราเลยว่าที่เรียกดอกเบี้ยหรือคนที่เสนอดอกเบี้ยคือใครอ่ะดูเลยฮะ ยกตัวอย่าง นะครับนะนะ คนที่เสนอดอกเบี้ยก็คือฝ่ายของคุณปูถูกไหม
ค่ะทุกครั้งค่ะ
อ่าทุกครั้งนะฮะ
ทุกครั้งค่ะ
นะการที่ลูกหนี้เสนอดอกเบี้ยนะครับ ไม่ว่าจะผิดกฎหมายจะมากกว่าหนึ่งร้อยสิบห้าต่อปีหรือไม่ไม่มีความผิดมีคำพิพากษาฎีกาแล้ว อันนี้คือหลักฐานนะฮะนี่ครับ นะฮะเห็นนะการคิดดอกอะไรต่างๆนี้อันนี้คือฝ่ายทางคุณปูอันนี้คุณลูกหมีเจ้าหนี้นะนะครับ เพราะฉะนั้นเราไม่ได้เรียกดอกเบี้ยเขาเสนอเองหมดทุกครั้งอ่ามีเนี่ยนี่ฮะอ่ะอันนี้ถือนะ อ่าอันนี้ก็เหมือนกันนะครับฝ่ายของทางคุณปูนะเสนอดอกเบี้ย นะครับเพราะเขาต้องการที่จะได้เงินจากเราเขาเสนอหมดเราเราไม่ จะผิดต่อเมื่อเจ้าหนี้เรียกนะครับนี่ให้ความรู้ทางกฎหมายนะ ทุกอันมีหมดครับ นะ ค่าน้ำมันลดกุ๊บกิ๊บยอดคืนกำไรต่างๆเขาจะเสนอหมดเพราะว่าเขาอยากได้เงิน นะครับเขาเขามีความประสงค์จะได้เงินจากเรานะฮะแล้วก็ นี่ครับ นะอ่าเราจะได้เท่าไหร่ยังไงเขาจะเป็นคนจัดให้เราหมด เสนอมาเพื่อจะได้เงินจากเรานะลักษณะแบบนี้หมดนะครับ
แต่ฝั่งนั้นเขาบอกว่าเป็นการร่วมลงทุนกัน อันนี้ลูกหมีทราบไหมคะว่าเป็นการลงทุนอะไรยังไง
อ๋อ อันนั้นสิ่งที่เขาพูดอะลูกหมีไม่ได้สนใจจริงๆ เพราะว่าลูกหมีรู้อยู่แล้วว่าลูกหมีโอนเงินให้เขาในบัญชีเขา เวลาเคลียร์เงินกันก็แค่พี่ปูกับลูกหมี เขาจะเอาเงินไปทำอะไร ก็มันเป็นเรื่องของเขา และลูกหมีก็เคยบอกแล้วว่า ไหนคือเพื่อนพี่ปูหรือลงทุนอะไรหรือแชทอะไรก็ไม่ได้เคยให้เราดู ก็มันเป็นเรื่องของเขาเราไม่ได้สนใจค่ะ
ซึ่งเราก็ไม่เคยเห็นเพื่อนที่เขาบอกเลย
ไม่เคยเห็นค่ะ
เขาเคยบอกสักครั้งหนึ่งไหมคะว่าเงินที่เอาไปไปทำอะไร
เขาบอกว่าเขาไปลงทุนกระเป๋าเนี่ยแหละค่ะ แต่เรารู้เรารู้อยู่แล้ว เราโฟกัสที่ตรงจุดคือ เราเงินเราให้เขาให้พี่ปูไป พี่ปูก็มาคืนแค่นั้น เพราะเขาจะไปทำอะไรก็เรื่องของเขาค่ะ
อย่างวันนี้เขาบอกว่าเขาสามารถที่จะจ่ายหนี้ที่เหลือได้ แล้วก็เขาจะทำการที่จะฟ้องกลับในเรื่องของการทำให้เขาเสียชื่อเสียงหมิ่นประมาทใดๆอย่างนี้ลูกหมีว่าไงครับเรื่องนี้
ค่ะ ก็เอาเป็นเรื่องๆไปค่ะ ก็คือจ่ายจ่ายให้หมดก่อนดีกว่า เพราะลูกหมีอ่ะจริง ๆ แล้วลูกหมีก็มียอดค่าจะยอดที่บวกมานะคะ ติดเขาต้องให้เราอ่ะ ปูก็ควรที่จะโอนเงินกลับในวันที่นัดแต่ละครั้ง แต่ปัญหาเนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะว่าทุกครั้งมันโอนไม่ตรง แล้วมันก็เลื่อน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 ตลอด
อืมอย่างดอกเบี้ยรายชั่วโมงที่เขากางให้ดูเมื่อกี้อะครับ อันนี้มันเป็นข้อเสนอจากตัวเขาหรือว่าทางเราเป็นคนคิดครับ
ทุกครั้งเป็นข้อเสนอจากพี่ปูค่ะ เพราะลูกหมีไม่ได้ไปทำอะไรเงินลูกหมีอยู่เฉยๆเขามาเสนอ ทุกอย่างเขาจัดการหมดเลย และดอกเบี้ยรายชั่วโมง หลักฐานการโอนของลูกหมีก็มีมันไม่เป็นคำพูดแบบนั้น แล้วก็ไม่ได้เป็นรายชั่วโมงค่ะ
แล้วก็มีคลิปเสียงด้วยฮะ
แล้วก็มีคลิปเสียงลูกหมีก็
คลิปเสียงด้วยทุกครั้ง
ก็ก็มีพร้อมนะคะ
มีหมด ครับ
แล้วการเริ่มต้นล่ะคะเพราะพี่ปูบอกว่าเหมือนพี่เข้ามาเพื่อจะช่วยเหลือพี่ลูกหมีซะมากกว่าเหมือนการหางานให้เพราะพี่ลูกหมีเข้ามาขอความช่วยเหลือตรงนี้คือยังไงคะ
ก็ ก็ไม่ใช่นะคะ ก็ลูกหมีก็ใช้ชีวิตของลูกหมีตีกอล์ฟกับลูกหมีแต่ถ้าพูดคุยกันทั่วไปอ่ะแน่นอนเราอยู่ในวงการบันเทิง เราก็พูดคุยแบบนี้ได้ แต่ลูกหมีไม่ได้แบบไปกราบขอร้องเขาที่ต้องช่วยลูกหมี ลูกหมีก็มีงานทำนักเรียนลูกหมีสอนเดินแบบมา ยี่สิบ ปี และนิสัยลูกหมีมีเท่าไหนก็สอนเท่านั้น แต่ที่เขาพูดเป็นเรื่องพูดคุยกัน แต่ถ้าลักษณะการพูดของเขาทำให้ลูกหมีดูแย่ก็เรื่องของเขาค่ะ
เมื่อกี้เขาฝากไว้ว่าเวรกรรมมีจริง แล้วก็เขาจะแบบ
อ๋อ อันนี้แน่นอนค่ะ
ดำเนินเรื่อง
เวรกรรมมีจริงแน่นอนค่ะ คุณทำอะไรกับลูกหมีไว้ ลูกหมีก็จะรับผิดชอบ และคุณทำอะไรกับใครคนอื่นๆ ท่านอื่นๆ รายอื่นไว้ เดี๋ยวคุณก็ตามรับผิดชอบเช่นกันค่ะ
อืมกังวลไหมว่าเขาจะฟ้องเรากลับในเรื่องของหมิ่นประมาทนะครับกังวลไหมครับ
เมื่อกี้เขาบอกยังไงก็จะฟ้องหมิ่นประมาทใช่
ก็ มันก็ไม่ได้มีอะไรนี่คะก็ลูกหมีก็พูดตามความจริงทุกอย่างเพราะว่าลูกหมีเป็นผู้เสียหายอยากได้เงินคืนตามสิ่งที่พูดทุกอย่างค่ะก็ก็รอดูค่ะ
ก็พร้อมสู้ใช่ไหมคะ
ก็อยู่กับอาจารย์เดชากับพี่กุ้งแล้วก็พร้อมค่ะ
พร้อมสู้ชูสองนิ้วหน่อย
อ่าโอเค
เมื่อเมื่อกี้เมื่อกี้พี่ปูพูดค่ะว่าเขาเหมือนจ่ายช้าแค่วันเดียวแล้วอยู่ๆ
เออ
อ่า
ก็เป็นโพร่งเป็นข่าวใหญ่
พี่จะดูเอกสารทั้งหมดไหมล่ะคะคำพูดหรือคลิปเสียงทั้งหมดไหมล่ะคะว่ามันจ่ายช้ากี่วัน มันที่ลูกหมีบอกเลื่อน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 บันไดเลื่อนเนี่ยมันกี่แปลว่าช้าชั่วโมงเดียวหรือวันเดียวเหรอคะ เพราะว่าพี่ๆนักข่าวทราบอยู่แล้วซึ่งมัน มันมันเป็นมันไม่ใช่อะค่ะ
บ่อยครั้งไหมครับในการที่ผัดวัน
ผลัดวันเหรอคะ
ครั้งเดียวเลย
ก็ถ้าเกิดเดือนหนึ่งมันสามสิบวันหกเดือนนี่รวมแล้วก็เป็นถือว่าเกินเป็นเลื่อนมาเป็นเยอะนะคะ
ก็คือไม่ใช่ครั้งเดียวแน่นอน
ไม่ใช่ครั้งเดียวแน่นอนค่ะ
แปลว่าบรรยากาศที่เจอกันก็ไม่น่าจะดีเท่าไหร่
ยังไม่ได้เจอกันครับ
ยังไม่ได้เจอกันค่ะ
เขายังไม่ให้เจอกัน แยกกันอยู่
ถ้าสมมติว่าเขายืนยันล้านสี่ล่ะคะ
ครับ ก็
จะยังไงเอ่ย
ก็ก็ก็ต้องก็ก็ต้องพิจารณาก่อนอันดับแรกนะอันที่สองเนี่ยจะจ่ายวันนี้เลยหรือเปล่าอ่าถ้าจ่ายวันนี้เราก็เดี๋ยวจะมาพิจารณา
ถ้าสมมติว่าวันนี้ล้านสี่ก็คือ
นะ ก็ก็ก็ต้องดูก่อนว่าเขามีเงินจ่ายหรือเปล่าวันนี้เราดูก่อน
เขาบอกว่ามีค่ะ
เขาบอกเขาพร้อมเขา
มี
พร้อมพร้อมจ่ายวันนี้
มีพร้อมเงินก้อน
มีเหรอ
มีค่ะมีเงิน
เหรอ
ถ้าจ่ายวันนี้จบไหมคะ
ก็ก็เนี่ยเดี๋ยวจะเข้าไปคุยเนี่ยตอนนี้ผู้กำกับรออยู่
พี่ลูกหมีพร้อม
อ่า
ก็ไม่อยาก
จบไหมคะถ้าสมมติว่า
พอจ่ายเงินก้อนวันนี้
จ่ายวันนี้เลย
ฮะ
จริงจริงๆอ่ะลูกหมีอ่าที่ลูกหมีทำราคามาที่บอกล้านแปดน่ะถ้าเกิดแฟร์ๆนักเลงกันพอนะคะ
อืมพบกันครึ่งทาง
แล้วก็พบกันครึ่งทางต้องล้านหกค่ะ
อืม
ล้านหกจบสวยเลยไหมครับ
จบดีมากเลยค่ะ
อืม
ยังมองหน้ากันติดไหมคะพี่หมี
อ๋อมองได้อยู่แล้วค่ะไม่มีปัญหาเพราะว่าเราเราเรื่องเป็นเรื่องๆไปนะคะทุกอย่างก็จบเป็นวันๆไปลูกหมีก็ไม่ได้ติดใจอะไรเพราะว่าอาจจะมีความคิดของเขาหรือวิธีการของเขาซึ่งก็มันเป็นเรื่องของเขาแล้วแล้วลูกหมีก็เป็นเรื่องของลูกหมีถ้าจบที่ล้านหกก็โอเคแล้วก็ใช้ชีวิตกันต่างคนต่างอยู่ได้เลยค่ะ
อ่าโอเค
ให้เขาบอกว่าพร้อมจ่ายแต่คือสิ่งที่เราออกมาพูดอะมันทำให้ครอบครัวเขาเสียแบบ
ค่ะ
อ่านามสกุลเขาเสีย
เอาจริงๆถ้าดูจากในข่าวต่างๆอ่ะลูกหมีไม่ได้พูดอะไรถึงนามสกุลหรืออะไรต่างๆนะคะลูกหมีพูดเรื่องราวที่ลูกหมีเจอและเหตุการณ์ที่ลูกหมีเจอหรือว่าลูกหมีจะไปเนปาลนั่นคือสิ่งที่ลูกหมีไปเนปาลแล้วหมีทำให้หมีพ้นทุกข์หรือมีความสุขนั่นก็คือการกระทำของหมีมันเป็นเรื่องของลูกหมีซึ่งแบบมันเป็นสิ่งที่แบบเรื่องของเขาที่เขาจะพูดอะค่ะ
อืม
คือยืนยันว่าเงินที่ทางคุณปูเอาไปเป็นการกู้ยืมไม่ได้ร่วมลงทุนถูกต้องอย่าง
ไม่ได้ร่วมค่ะไม่ได้ร่วมค่ะ
คือร่วมลงทุนมันต้องมีการตกลงกันว่ากำไรขาดทุนยังไง
ค่ะ
นะโดยโดยหลักกฎหมายนะอ่าเช่นลงทุนเท่านี้กำไรใครลงอะไรยังไงและกำไรขาดทุนเราไม่มีไม่มีครับแล้วก็ตะกี้ที่พี่ประมาณเอามาพูดเนี่ยที่มีเขาเรียกอะไรชาร์ตไง
อืม
ชาร์ตเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับสัญญากู้นี้เลยนะ
อืม
มันเป็นเรื่องการกระทำที่ก่อนหน้านี้ซึ่งมีการกู้เงินกันประมาณกี่ครั้งเนี่ย
ก็
สามสิบครั้งแล้วแต่
เกินค่ะ
เกินสามสิบครั้งมันกู้กันหลายครั้งแล้วพี่ประมาณพูดกับสัญญาเนี่ยมันไม่เกี่ยวเลยมันเป็นเหตุการณ์ตะกี้ไม่เกี่ยวกับเหตุการณ์ สองมีนาหกเจ็ดไม่ได้เกี่ยวกับสัญญากู้ที่มาแจ้งความที่นี่เลยนะครับ ครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่
ค่ะ
ครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปคุย
ะ
ค่ะ
อ่า
ต้อง
ยังยังเดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปคุยกันถ้าคุยกันจบแล้วเจอ
เดี๋ยวต้อง เดี๋ยวต้องคุยก่อน ใช่ไกลเกลี่ยไกลเกลี่ย
อ่า ตะกี้ผ่านเขาเรียกไอ้พนักงานไก่เกลี่ย เขามีพนักงานไก่เกลี่ยเดี๋ยวไปคุยผู้กำกับ
พี่ลูกหมี พี่ลูกหมีครับพี่ลูกหมีกิน
พุ่งค่ะ
ครับคุณผู้ชมครับเมื่อสักครู่เนี่ย เอ้ยขออภัยครับจากสองล้านเนี่ยนะฮะเหลือหนึ่งล้านแปดแสนบาทแล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะฮะอีกฝ่ายก็
ฟังพี่ลูกหมีดราม่ามายี่สิบวันแล้ว นะครับ ทั้งเศร้าโศกเสียใจทั้งอธิปาถะ ไม่เคยให้ใครกู้ยืมเงินไม่เคยได้ดอกเบี้ยเขาให้มาเป็นสินน้ำใจครั้งสุดท้ายมากู้เงินสองล้านก็บอกว่าต้องทำสัญญากู้นะเขาก็เขียนใช้ใครก็ตามกฎหมายเลยค่ะดอกเบี้ยร้อยละสิบห้าเปอร์เซ็นต์ซึ่งเวลา เริ่มรู้น้อง น้องลูกหมีบอกว่าเขาเริ่มรู้ว่าเขาอยากจะถูกหลอกตั้งแต่ต้นเดือนพฤศจิกายนไปออกรายการรายการอะไรลูก
พูดพูดในรายการน่าจะ
แฉ
คุยแซบโชว์ว่ารู้ตั้งแต่หนึ่งพฤศจิกายน
คุยแซ่บโชว์รายการแฉ
ค่ะ
แล้วก็บอกว่า จนกระทั่งต้องไปเนปาลไปหาสงบไปอะไรต่าง
ในรายการแฉ
นะครับทั้งหมดเนี่ย ไม่มีความจริงครับ เดี๋ยวผมจะเปิดผังทั้งหมดนะครับที่ ผมสกัดมาจากการพูดคุย ในไลน์ ระหว่างคุณลูกหมีกับคุณปู รวมทั้ง statement ที่โอนกันกันไปมาระหว่างกันสองคน นะครับโอนกันไปโอนกันมาว่า ใครโอนมาเท่าไหร่ยังไงทั้งหมด แล้วผมได้สรุปเป็นชาร์ตไว้แล้ว นะครับปกติชาร์ตเนี่ยเราจะใช้กันในศาล แต่วันนี้ผมก็จำเป็นครับจะต้องบอกกับพี่น้องสื่อมวลชนทุกคนนะครับว่า ว่าคุณปูเนี่ยน่าสงสารครับ ถูกทำลายชื่อเสียงถามว่า คุณปูบอกก็ถูกเพื่อนโกง เพื่อนก็เป็นหนี้เป็นสินก็ลุงลังกับกูกับน้องปูแล้วเสร็จ ครอบครัวเขาจะทำฟาร์มไข่ทองคำนะครับขอสินเชื่อจากธนาคารหนึ่งร้อยล้าน ก็มีมิจฉาชีพมาบอกว่ามีนายทุนเอาออกกันได้ก่อนสามารถไปสร้างโรงงานกันได้ก่อนเลยทำก่อนเลยพอสินเชื่อออกมาเสร็จเข้าเงินจากธนาคารไปชำระหนี้นายทุนคุณก็ได้คุณก็ได้โรงงานรวดเร็วขึ้น สุดท้ายขณะนี้โฉนดทั้งสิบสี่โฉนด